นะ เอ้ยมาว่ะเฮ้ยอุ้ยเอาเคมาปะเฮ้ยเคมาอู้เคมาอู้เคมา1,000 2,000 3,000 4,000โอ้โห3,000โอ้โหเฮ้ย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 โอ้ยก่อนเธอจะมาไม่ต้องมาบอกว่ารัก <laughs> อุ้ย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 
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ คามุย ไปแล้ว
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องบังนะบัง 4x2 นะครับผมนะ <laughs> โอเควันนี้เรามาในงบเครดิต 2,500 นะคุณผู้ชมนะ 2,500 2,600 นะอุ้ยมา QY ว่ะอุ้ยเอาเรื่องอยู่ <laughs> โอเค 2,500 นะมาตีไปสัก 2,500 แล้วกันเนาะอุ้ยโบนัสมาป่ะโบนัส ไม่มาเอาคุณผู้ชมนะ โอเคโอเคใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับผมนะสำคัญกด sub ด้วยนะครับผมนะไม่กินไม่เที่ยวแวะมาปัสสาวะก็ยังดีนะผมนะ <laughs> สโลแกนนะเป็นสโลแกนนะ เอาละเอาละเอาละยาวๆไปนะ 2,500 2,600 นะประมาณนี้นะตีไป 2,500 นะผมนะ เดิมพันที่50นะ rate 1นะคุณผู้ชมนะ rate 1อุ้ย นิดเดียวนะคุณผู้ชม <coughs> โอ้ยขออภัย โอ้ย ขออภัยด้วยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้ฝนตกนะครับ <laughs> โอ้ฝนตกนะคุณผู้ชมนะ โอ้ย แสบจมูกเลย <laughs> เอามาอุ้ยอุ้ยเหลืออยู่ 2,100 จะรั่ว โอ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องนะกินเอาเรื่องอยู่นะตังนะ <laughs> โอ้ โอ้ยมันมาอีกแล้วจ้าอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้ย ตายเถอะโอ้ยเหลืออยู่ 1,700 โอ้เดิมพันไป 75นะผมนะ โอ้โห 1,600 ว่ะมาเอาให้สุดเอาให้สุดคุณผู้ชมเอาให้สุด 1,500 นะ 1,500 แล้วไงต่อแล้วไงต่อ 1,400 โอ้โหเงียบกริบเลยว่ะ 1,300 1,300 โอ้มา โอ้ยเงียบจังวะคุณผู้ชม โอ้ย 1,200 โอ้ยไม่ได้นะเสียเนี่ย <laughs> โอ้โหจะลงหลักร้อยแล้วว่ะคุณผู้ชมนะ rate 1นะเพียวๆไปเลยนะ เหลือจะเชื่อคุณผู้ชมเอ้ย อย่าว่าอย่าว่าอย่าว่าเอ้ย คุณผู้ชมคุณผู้ชมไม่ใช่เล่นๆละไม่ใช่เล่นเลยละโอ้ย90โอ้โห อะไรครับเนี่ยโอ้มาอยู่มาอยู่เจโอ้โหเจมา675โอเคอยู่โอ้ย ใจหายใจคว่ำหมดเลย ยังไง ขอดีๆเถอะโอ้มา165นะคุณผู้ชม โอ้อย่านะอย่านะอย่าลงไปหลักร้อยนะขอร้องเถอะ ขอร้องขอร้องขอร้อง เสียวมันเสียวเสียวจังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย อย่าว่าทออย่าว่าอย่าว่า โอ้ยไม่ได้เลยหุย อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โหเหลือจะเชื่อโอ้ถามจริงถามจริงถามจริง โอ้ มาบ้างเถอะ โอ้ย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  โอ้ย โอ้โหคุณผู้ชม คุณผู้ชม ยังไงครับเนี่ยโอ้หลักร้อยว่า700เลย โอ้ย <laughs> โอ้ย600 500มาดิก็มาดิวะ ก็มาดิวะ เอาให้สุดวะเอามาได้ก็ได้ไม่ได้ก็เสียอ่ะมายังไงยังไง ยังไง อี300ลูก254มาโอ้ย โอ้ไม่ได้ ไม่ตีจิกพื้นมา179ก็มาดิก็มาดิเฮ้ย2ครั้งอุ้ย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 มาอยู่มาอยู่อุ้ยเฮ้ยมา ก็มาดิก็มาดิมา90โอเคได้อยู่ได้อยู่มันกัดฟันกัดฟันเฮ้ยโบนัสโบนัสขอเถอะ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 เฮ้ยโอ้ยไม่มาให้วะกำหมัดแล้ว โอ้กำหมัดกำหมัดกำหมัดเอ้ยเหลือโอ้โหครั้งสุดท้ายมาขอเถอะโอ้ยโบนัสขอกราบขอลองกราบขอลอง โอ้ยโบนัสมาโอ้ยผู้ชมโอ้ยโอ้ยตีนจิกพื้นเลย โอ้คูณเท่าไหร่ก็เอามาเถอะกี่ครั้งก็เอามาเถอะขอให้ได้โบนัส โอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆนะคุณผู้ชมนะโอ้โห คูณ38ครั้งนะโอ้ หน้ามืดกันเลย คุณผู้ชมหน้ามืดอ่ะโอ้โหโอเคว่ะโอ้สวยอยู่สวยอยู่โอ้ยขึ้นพันขึ้นพันโอ้1,095คุณผู้ชม โอ้โห ตีนจิกพื้นจริงเมื่อกี้โอ้ ทำหัวใจวายนะ โอ้โหทำให้หัวใจวายได้เลยนะคุณผู้ชมนะ โอ้เหลือจะเชื่อนะ7ครั้งไป คูณ3ไหมลูก โอ้โห ไป8ครั้งนะคุณผู้ชมนะ เอ้ยอีกครั้งเดียวครึ่งทางโอ้ยมาว่ะเคอีกแล้วโอ้วันนี้เคจะเป็นพระเอกอีกหรือไม่พระเอกเคตัวจริงนะคุณผู้ชมนะ มาว่ะกำไรแล้วที่เหลือคือรักแท้ มาว่ะเอ้ยไม่มาเว้ย10คูณ10ไปคูณ10ไปอันนี้อันนี้โอ้โหคูณ11ไป11 11 11อึ๊บอึ๊บโอ้12 12โอ้13ไป ขอเถอะขอเถอะเออไม่มาว่ะ14ครับผม14 14เออ โอ้โหโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคแล้วแหละ โอ้เกือบไม่รอดนะ โอ้ หายใจโล่งหายใจทั่วท้องมากขึ้นคุณผู้ชม โอ้ให้ตายเถอะครั้งสุดท้ายนะคุณผู้ชม โอ้มาหน่อยมาหน่อยปิดท้ายนะลูกโอ้ไม่มานะได้มา3,795นะโอ้โห อยากให้รู้เหลือเกินนะว่า <laughs> ก่อนที่จะอันนี้เหลือเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะ44จะรั่วโอ้ยมาว่ะโอ้โอ้โอ้ทะลุ 2,000 อุ้ย 2,000 ทะลุ 2,000 โอ้ 2,745 โอ้ 6,400 แล้วคุณผู้ชม โอ้โหกำไรแล้วว่ะ กำไรมาแล้วที่เหลือคือรักแท้อุ้ยโบนัสมาโบนัสโบนัส โบนัส โอ้ยทีกึกเดียวกึกเดียวเมื่อกี้กึกเดียวเองขอกึกเดียว โอ้โหกึกเดียวแค่กึกเดียวเท่านั้น เฮ้ยเฮ้ยโบนัสโบนัสลุ้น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  ลุ้นโอ้มาว่ะโอ้สุดยอดมาโบนัส2ครั้ง โอ้โหฟ้าหลังฝนจริงๆเนี่ยโอ้โห สุดยอดจริงๆเลย75นะแต่คูณ2นะโอเคโอเคโอเค มา เอาละขอหน่อยปัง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 เร็วๆปังปังคือเพื่อนแน่ไม่มาว่ะ เอ้ยเฮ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 ้ยสักกลินดาวร้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสักกลินมาแล้ว โอ้โห เฮ้ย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 ไม่มาว่ะโบนัส ยังไงกันยังไงกันยังไงกันเอ้ยเคขึ้นมาเคขึ้นมาโอ้โหเมื่อกี้แถบหนึ่งไม่มานะคุณผู้ชมนะ ลุ้นได้อีกแถบหนึ่งมานะเมื่อกี้ไม่ลงมาอุ้ยเคมาอีกแล้วโอ้โหนิดนึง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 พอกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มนะคุณผู้ชมนะ โอ้โหเฮ้ยโอ้ยโอ้ยลุ้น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 เฮ้ยอุ้ยหล่นมาว่ะเฮ้ย โบนัสซ้อนอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะโอ้โห อย่ามาว่ะ มาว่ะ โอ้โหเด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้งเอวเด้งเอวใส่สะโพกยกใจเด้งเอวนะคุณผู้ชมนะเอ้ยเอาเรื่องจะจัดเลยนะครับผมนะโอ้ เหลือจะเชื่อจริงๆนะกับสล็อตฟาโรนะ โอ้มีเรื่องให้แปลกใจได้ทุกวันนะจริงๆโอ้โหผมต้องเจอกับอะไรทุกวันเลยแบบเนี้ย <laughs> โอ้ ใครจะไปเชื่อล่ะคุณผู้ชม เอามาปึ๊บไม่มาว่ะ ลุ้นกันไปลุ้นกันไป เอ้ย18ลงไปลงไป19มา ปึ๊บ เฮ้ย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 อย่าว่าอย่าว่าอย่าว่า เฮ้ยไม่มาคุณผู้ชม โอ้โห ยังไงครับนี่โอเคมาว่ะเคมาว่ะ เคมาทะลุพันว่ะอู้990เหลือไว้ทำไมวะ <laughs> อุ้ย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  โอ้โหไม่มาอีกอะ28ครั้งจะได้เท่าไหร่นะคุณผู้ชมนะ โอ้28ครั้งนี้จะเกินพันไหมเนี่ย ถามจริง ถามจริงๆโอ้อีก4ครั้งสุดท้ายนะคุณผู้ชมนะ คิดว่าได้ปะคิดว่าได้ปะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาตอนนี้แหละตอนนี้มาพิมพ์มาจะได้รู้ว่าดูอยู่โอ้นี่ไงนี่ไง1,000 1,290นะโอ้เลข10มาเมื่อกี้ โอ้โหเอาเรื่องจัดจัด28ครั้งสุดท้ายแล้วผมนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นะได้มา1,290นะรอบนี้นะ โอ้โอเคยังดีนะที่ได้นะโยมนะ ยังดีที่ได้ยังดีที่ได้ยังดีที่โดนนะคุณผู้ชมนะเฮ้ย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 จะบ้าจะบ้าจะรั่วโอ้โหนึกว่ามาอีกครั้งนะ โอ้ยังลุ้นไม่ทันหายเหนื่อยเลยนะมาจะมาอีกแล้วเหรอมาก็ดีนะ <laughs> รออยู่นะมาบ่อยๆก็ดีนะชอบแต่อย่าเอาเกลือนะคลิปที่แล้วจัดไปนะเกลือกินเลยนะ <laughs> เค็มปิดเลยนะครับคลิปที่แล้วนะ มาซะหน่อยไปมาซะหน่อยไปหมดเอ้ย โอ้ยเหนื่อยเลยเมื่อกี้ ลุ้นหน้ามืดโอ้เหลือ44จะรั่ว เอาละ 6,800 ก็เพิ่มเดิมพันเป็น100นะเมื่อกี้เอ้ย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 อุ้ยอุ้ยเอ้ยโบนัสป่ะโบนัสป่ะลุ้นนะเอ้ย เอ้ยมาว่ะเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยโอ้ย3 ครั้งว่ะโบนัสครั้ง โบนัส3 รอบอ่ะวันนี้ว่ะ โอ้โห3 รอบแล้วนะวันนี้ โอ้โหเหลือจะเชื่อคุณผู้ชมคูณ4ด้วยนะ13 ครั้งอ่ะ เฮ้ย เอ้ยจะได้เท่าไหร่จะได้เท่าไหร่ เฮ้ยโอ้โหไม่มาสอนเว้ยเสียดายอันแรกไม่ตกมา โอ้โหยัง200ยอดชนะอยู่นะคุณผู้ชมนะเฮ้ยเฮ้ย600โอ้680โอ้โหเอาเคมาปะเฮ้ยเคมาโอ้เคมาโอ้เคมา1,000 2,000 3,000 4,000โอ้โห3,000โอ้โห3,080ว่ะเอาเรื่องว่ะโอ้โห8ไม่ได้ว่ะ9มา9มา เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้10ยังไง11อึบ อึบอึบอึบไม่มา12ไป ก่อนเธอจะมามาไหมมาไหมโอ้โหคูณ3 4 13ไป เฮ้ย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 โอ้ก่อนเธอจะมาไม่ต้องมาบอกว่ารัก โอ้ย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 ยอดชนะนะโอ้คุณผู้ชม โอ้โห6,100เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเมื่อกี้ความจำสั้นเหลือเกินนะหลักสิบนั่นแหละ โอ้ย6,120นะคุณผู้ชมนะได้มา12,000นะคุณผู้ชมนะ12,819นะโอ้เหลือจะเชื่อใครดูจบคลิปต้องลุ้นตามบังหัวใจวายตายแน่เลยคุณผู้ชมนะ <laughs> โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับน่าสนใจช่องทอร์นาโดนะ มาจองเวนะใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ